ข้าวจี่ประยุกต์นะคะ ก็ข้าวเหนียวชุบไข่นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่แม่เขาก็จะ เสียบกับไม้แล้วก็ ปิ้งย่างกับไฟผิงไฟตอนที่เรานั่งอยู่ข้างนอกกันในฤดูหนาวนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ แต่ทีนี้ที่นี่มันหนาวมากตอนนี้ก็คงจะไปนั่งแล้วปิ้งแบบแม่ที่เคยทำไม่คงไม่ได้นะคะ ก็ประยุกต์เอานะคะ เราก็ใช้ทำในกระทะเอานะคะ โดยที่ตีไข่ให้แตกก่อน แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แล้วก็เอามานะคะ ก็ตั้งไฟหล่อไว้แล้วกระทะเอาไว้ อันนี้ใช้เนยแทนเพราะมันหอมดีนะคะ ใครชอบน้ำมันก็ใช้น้ำมันนะคะ พอให้มันเป็นสีทองทอง golden หรือให้พอไข่สุก แล้วแต่ใครชอบกรอบชอบอะไร อันนี้จะชอบแค่พอสุกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วที่นี่ก็จะกินกับเกลือ ไม่ใช่ค่ะ กินกับ maple syrup ก็ได้